สวัสดีค่ะ พาชมไก่ป่านะคะ นี่คือไก่ป่าตัวผู้นะคะ ที่สีแดงสังเกตตรงหางน้องนะคะ ตรงหางน้องจะเป็นชั้นนะคะ ริ้วๆ3ชั้น ไก่ป่าที่วัดป่ายุทธประสิทธิ์สุรินทร์นะคะ กำลัง คุยเขี่ยอาหารนะคะ ช่วงเย็นน้องจะออกมานะคะ ออกมาหาอาหารทานมาหาอาหารกินนะคะ สังเกตตรงหางของน้องนะคะ อย่างนี้นะคะ ถ้าหางแบบนี้กับ ตรงใบหูนะคะ ที่เป็นสีขาวแปลว่าเป็นไก่ป่าตัวผู้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะ มาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ น้องจะมีขนขาวๆเห็นไหมคะตรง ก่อนของปลายหางนะคะ น่ารักมากเลย น้องกำลัง เขี่ยอาหารนะคะ ไก่ป่านะคะที่วัดป่ายุทธประสิทธิ์สุรินทร์ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หางของน้องจะเป็น3ชั้นนะคะท่านผู้ชมเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็จะมีขนนะคะ ขนตรงบริเวณตรงก้นนะคะ สีขาว ใบหูก็จะเป็นสีแดงนะคะ ลำตัวตรงคอเป็นสีส้มนะคะ สวยมากเลย อันนี้คือไก่ป่านะคะ พามาชมไก่ป่าที่วัดป่ายุทธประสิทธิ์สุรินทร์ค่ะ สวยงามน่ารักนะคะ สวัสดีค่ะ